กราบสวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนอค่ะ กับป้าบนคนอีสานเมื่อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของแม่อุ่นค่ะ แม่อุ่น เพิ่นไปหน้าค่ะ ไปหน้าแต่ว่า เป็นหญ้าเป็นป่าค่ะ แม่อุ่น เพิ่นเห็น คนสองคนค่ะ นอนน้ำกันค่ะ ผู้หญิงกับผู้ชายมีเพศสัมพันธ์กันทั้งหลังค่ะ เรื่องราวความฝันของมีอุ่น เพิ่นสิให้โชคให้ลาภแนวใดกาไปฟังเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของมีอุ่นค่ะกราบสวัสดีค่ะมีอุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่อุ่นเนาะค่ะ แม่อุ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันแปลกเนาะค่ะงวดนี้เรื่องราวความฝันของแม่อุ่น เพิ่นสิให้แนวทางแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของแม่อุ่นค่ะแม่อุ่นฝันว่าจังได
โอ้ย ฝันว่าออกไปนา ไปก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ในป่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก็แหวกป่าก้มลงส่องก้มลงส่องนะ
ค่ะ
ธรรมดาคนเรามานอนมันก็นอนเทินกันเนาะอันนี้มันนอนข้างกัน
ค่ะ
ค่ะ
นอนแงบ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 อยู่
อื
ค่ะ
เอ้าอิหยังอิหยังก็เป็นจั่งซี้ส่องเบิ่งอีกส่องเบิ่งอีกโอ้คนนอนนำกัน
ม
เอานอนนำกันก็จั่งใดจั่งนอนผิดประเภทแท้ก็เลยว่า
ค่ะ
ก็เลย อั่น อู้บ่อยากเบิ่งโดนดอกออกมาก่อนอยากอายเขาอยากอายแทน
อยากอายแท่นถอยออกมา
เออ เอออยากแทนถอยออกมา
อืม ค่ะ
เขาก็บ่รู้ดอกว่าเจ้าของเห็นเขา
ค่ะ
ค่ะ เป็นผู้เฒ่าคือผู้หนุ่ม
เป็นคนกลางคนนี่ล่ะ
คนกลางคน
เออ
คุณหน้าคุณตาเพิ่นบ่
กลางคน เขายังบ่ มันบ่เห็นหน้าเนาะ มันเห็นแต่ข้างหลัง
แล้วปิ้นหลังมาเนาะ
แม่น
อยู่ทางหลัง
สมมุติว่าให้แหวกก้มเบิ่งซี้ เขาก็นอนหันหัวจั่งซี้น่ะ ก็เห็นแต่ข้างหลัง
อืม
ข้างหน้าเขาหันใส่กันหมดแล้ว
หันไปน้ำกันเบิด
มันเป็นทางเดียวกัน
ค่ะ
เออ ก็เห็นแต่ดากเขาติล่ะ
โอ
แง้บๆๆเออพวกนี้เอากันตั่วนี่
ค่ะ
ก็เลยว่าจั่งซี้
ก็เลยถอยเลย
ค่ะ
ก็เลยถอย เออ
ค่ะ โอ้ เป็นฝันแปลกเนาะ
อ้าว คือแปลกแท้บ่เคยเห็น
ฝันลามกเนาะคุณแม่เนาะ
มันลามกแรง
ค่ะ ฝันลามกนี่มักสิได้โชคเดะคุณแม่
มันสิให้เลขบ่จั่งใด เนาะ
ค่ะ
ค่ะ เคยบ่ฝันแนวนี้
เคย เคย เป็นนี่เคย เคยได้
ค่ะ
คิดว่านะ
ค่ะ
โอ
อย่ามาตั๋วอีก้เด้อเลยว่า มัน
ค่ะ
หลายรอบแล้วนะมันบ่ได้นี่
ค่ะ
ค่ะ
เขาให้อยู่แต่เอาบ่เป็น
ค่ะ
ค่ะ
เอาบ่เป็นอีหลี
แต่ว่า
เฮ็ดจั่งใด
งวด งวดนี้ก็ฝันแปลกเนาะ
ค่ะ
มันแปลกแรง
แต่เก่าเพิ่นว่าได้โศกเลย
โชคอีหลี
ค่ะ
แต่ว่าแม่อุ่นเคยฝันบ่แนวจั่งซี้ฝันลามกนี่
เคยฝันเคยฝัน
ถูกบ่
ถูก ตอนนั้นถูกใต้ดินแหล้ว
โอ้ ค่ะ
แต่ส่วนมากใต้ดินเจ้าของถูกแต่อั่น 924 แล้วก็
ค่ะ
89 แล้วก็ อั่น 88 แล้ว 78 เคยถูกหมดนี้
อื
ตลอดนะ
ค่ะ
มค่ะ
แต่ว่าสนับสนุนให้เล่นหวยรัฐบาลเนาะ
เออ ก็ซื้อแต่
ค่ะ
ลอตเตอรี่น่ะ
เพราะว่าก็บ่ค่อยคือมีไผขายเนาะเดี๋ยวนี้เนาะบ่
ค่ะ
ก็แล่นอยู่
คือสมัยแต่กี้
แล่นอยู่สองคนอยู่มื้อนี้ แต่บ่เอิ้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็สิเอิ้นบ่มีเงินเอิ้น มีเงินร้อยหนึ่งซื้อบักพริกแล้ว
บาดนี้ คุณแม่ฝันลักษณะนี้ ฝันว่าเห็นคนเอากันทางด้านหลังเนาะคุณแม่เนาะตัวเลขนี้มันมักสิมาตัวใดคุณแม่
แม่น มา 89 แล้ว
89 ตัวเดียวเลยบ่
89 ก็ถ้าเรา นั่นเราก็กลับนำแหน่ 98
โอ้ 8998 เนาะ
แม่น
เพราะว่าคุณแม่นี่เคยได้โชคอยู่ว่าซั้นสา
ถ้า ถ้าฝันว่านอนเรียงกัน นอนซื่อซื่อเรียงกันจั่งซี้นี่ 88 อันนี้
โอ้ค่ะ
ค่ะ
มันนอนเอียง นอนตะแคง
นอนตะแคง
เออ แคง แคงจั่งซี้นะ
ค่ะ
ไปนำกัน ทางเดียวกัน
แต่ว่าคันฝันว่านอนเฮียงกันซื่อๆแปด
88 เออ 88 เท่านั้น
ค่ะ
ๆค่ะ
ถ้านอนนำเด็กน้อยก็ 81 เด็กน้อยหนึ่ง
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
เออ เลขนอนเป็นเลข 8
อืม
ค่ะ
เคยสังเกตนะ
สังเกตเบิ่งนี่ก็เป็นเด็กนอนเนาะ
เออ เด็กนอน แต่นอนแคงหั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
หึ แพ้ฝนบ่
เพราะว่าเคยถูกแม่นบ่คุณแม่
อ้อบ่แม่น เคยถูกอยู่
โอ้ค่ะ
ฝนบ่แม่ใหญ่
ผล
แม่นค่ะ
แต่ฝนจะเอาพริกไว้
เอา ไปเอาเลยคุณแม่ ค่ะ ไปจั่งใดต่อบาดนี้คุณแม่
ไปจั่งใดต่อก็ออกมาแล้วก็ย่างเวินเวินเวินกลับมาติ
ค่ะ
ก็ย่างมาแล้วก็เหลียวหลัง เพื่อจะว่ามันออกมา มันก็บ่ออกมาจักเทื่อ
ว่าสิเห็นหน้าว่า
ค่ะ
ว่าสิเห็นหน้าไผ
ไผจังซี่บ่
เขาก็บ่ออกมาจักเทื่อ ก็ย่างเวินเวินมาก็ฮอดบ้านกลางตั่ว
อื
เลยบ่รู้ว่าไผบัดนี้
ม ค่ะ
เออ จั่งซั้นตั่ว
เขาก็บ่ออกมา
บ่ จักออกไปทางใดแหล้ว มันบ่เห็นนำก้น
ก็เลยบ่เห็นเนาะคุณแม่เนาะ
ก็เลยบ่เห็น
ค่ะ ฝันแปลกเนาะ
มันแปลกแรงก็จั่งว่า
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขนี่ตีให้เลยว่า 8998
ตีเลย 89 ตัวเดียว
อ๋อ ค่ะ
ก็กลับก็กลับ 98 หั้นล่ะ
เพราะว่าคุณแม่คันฝันแบบนี้เคย เคยถูกตัวนี้
เคยถูกตัวนี้
มาตัวนี้เลย
แม่น
อือ ค่ะ
ถ้าเบิ่ง
หนีตัวนี้ไปบ่ได้แม่นบ่คุณแม่
หนีบ่ได้
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะๆ
ก็ถือว่าฝันแนวนี้เป็นโศกเนาะ
ค่ะ เพราะว่าน้อยเนาะ คนที่ฝันจั่งซี้เนาะ บ่ค่อยได้ยินจักเทื่อเนาะ
อืม
ไปติดตามมันนี่ก็บ่ได้ยินเนาะ
โดนโดนเทื่อเนาะ โดนโดนสิมีเทื่อหนึ่งจั่งซี้นะค่ะ
จะเบิ่งตัวเดียวมันจะมาบ่
แต่ว่า แต่ว่าก็ถือว่าเป็นฝันที่ปริศนาให้โชคเนาะ ฝันแฝงแบบว่าลามกจั่งซี้นะ
แต่ว่าก็งามอยู่เนาะ
ค่ะ
แปดเก้าเก้าแปด
แต่ว่าอันนี้เด้อล่ะ
แต่ว่า ดักเบิ่งว่าอยากหูหน้าว่าไผ
อยากรู้นะว่าไผมันมานอนกันมันอึดหม้องนอนบ่มานอนในน้ำปลานี่
ก็บ่
ค่ะ
บ่ออกมาจักเทื่อจักออกไปจั่งใดแหล้วนะในป่าเนาะ
จักหนีไปทางใด
ค่ะ
เขาสิออกไปทางพู้นเราไปทางพี้ก็บ่จักแหล้วบ่เห็นเขาอะ
อื ม ค่ะ
อ้าวแปลกแรงนะ เว้าว่าฉันนี่ฟังเนาะเว้าอยู่หั้นเฒ่าฝันแล้วบ่หึ บ่ บ่ทันฝัน ถามเพิ่นเมื่อคืนนี้บ่ทันฝันว่าข้อยล่ะฝันแปลกเนาะเพิ่นว่าฝันว่าหยังวะฝันว่าคนหยังจะมานอน
ค่ะ
อั่น เฮะ ข้างหลังกันว่า
ค่ะ
ค่ะ
ข้อยว่าจั่งไห้ มันบ่ได้ว่า
ค่ะ
จังให้เพิ่นว่า
จั่งไห้แหล้วไผสิอยากไปจั่งไห้
ค่ะ
ค่ะ
ก็มันเห็นจั่งซั้น
บ่แน่เนาะแม่อุ่นเพิ่นฝันจั่งซี้เพิ่นอาจสิได้โชคอีกก็ได้เดะ
เออ แม่น
เนาะ เพราะว่าบ่ฝันแบบนี้นี่มาหลายปีแล้วบ่
ค่ะ
โอ๊ยหลายปีแล้วบ่ฝัน
คุณแม่ อื ม ค่ะ หลายปีแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
ลงทีละฝน
ค่ะ
ค่ะ ฝนก็ตกพอดีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่อุ่นเนาะค่ะเนาะ ที่แบ่งปันแนวทางความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะ
จ้ะ
คุณแม่เนาะ ขอบคุณค่ะคุณแม่
จ้ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ มาสรุปตัวเลขของแม่อุ่นเนาะค่ะ ตัวเลขของแม่อุ่นค่ะ เลขของเพิ่นแปดเก้าเก้าแปดค่ะ แม่อุ่นเพิ่นฝันเห็น ผู้มียิ่งกับผู้ชายค่ะร่วมเพศกันค่ะททางหลังค่ะ อายุของแม่อุ่นกะเจ็ดสิบปีเนาะค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นเจ็ดสองทับหนึ่งค่ะ บ้านเลขที่แม่อุ่นเนาะค่ะ วันที่หนึ่งกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากส่องป้าบนคนอีสาน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่สุกๆมันๆลำลำรวยๆหิ่งหิ่งปังปังๆ กับตัวเลขของแม่อุ่นเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ